สวัสดีครับ วันนี้รถมือสอง Channel กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้นำ BMW ห้าสามศูนย์ อี Luxury ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถูกที่สุดเลยนะครับล้านห้ากว่าๆนะครับ สวยจริงใสจริงนะครับ เป็นระบบเบนซินบวกไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าซีซีนะครับ นะฮะ ตัว ห้าสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ สวยจริงครับ เป็นสีดำใสๆ Luxury อีกแล้วนะครับ สวยแน่นอนนะครับ โอ้โห นะฮะ ในท้องตลาดนะครับ ออนไลน์ก็ประมาณเกือบแตะสองล้านนะ โดยเฉพาะมือสองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแพงมากๆครับ วันนี้หายไปเกือบครึ่งนะฮะ โอ้โห แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยนะครับ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ข้างในนะครับ สุดๆเลยนะครับ เป็นเบาะสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ Luxury สุดๆ ลายไม้เท่ๆนะครับ ใสๆ หรูหรามีระดับนะครับ ผมไม่ต้องพูดถึงกับตัวนี้เลย BMW นะครับ ที่สวยจริงๆนะครับ มีหน้าจอด้านหลังให้กับผู้โดยสารด้วยนะ โอ้โห ดูนะครับ ชุดคันเกียร์นะฮะ หน้าจอนะครับ ด้านข้างนะครับ เดิมๆ ใสๆ ข้างหลังเนี่ยพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเยอะจริงนะฮะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องก็ใสกริบนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะฮะ รถจอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์นะฮะ หรือว่าเงินสดมาคุยกับเรานะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ